เตือนคนชอบกินมะม่วงสุกต้องรู้คืออะไรไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมติดตามพี่มดตังถั่งซาร์นนะคะ มะม่วงสุกเป็นผลไม้หน้าร้อนเชื่อว่าหลายคนชอบกินมะม่วงสุก กินมะม่วงนะคะ ยิ่งกินกับข้าวเหนียวมูนหรือเมนูข้าวเหนียวมะม่วง นั่นเองนะคะ ใครชอบกินรู้ไหมว่าจะส่งผลอะไรต่อร่างกายของเรา คลิปนี้นะคะมีเรื่องดีๆนะคะ การกินมะม่วงสุกมาฝากลองฟังกันดูนะคะ หากใครมีปัญหาสุขภาพภาวะเสื่อมต่างๆ ในร่างกายนะคะ อย่างเช่นความดันไขมันเบาหวานนะคะ กระดูกทับเส้นไมเกรนภูมิแพ้ หอบหืด เกาต์รูมาตอยด์นะคะ นอนไม่หลับอ่อนเพลียไม่มีสาเหตุ อาการเสื่อมต่างๆ ในร่างกายที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคนะคะ หรือต้องการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรานะคะ คืนความสมดุลให้กับร่างกายด้วยวิถีธรรมชาติบำบัด ให้ตังถั่งซาร์นช่วยดูแลได้ค่ะ ประโยชน์ของมะม่วงสุกกินบ่อยๆ ดีต่อสุขภาพนะคะ 1. มะม่วงสุกนะคะ อุดมไปด้วย สารนะคะ ต้านอนุมูลอิสระป้องกันเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ ช่วยชะลอความแก่ได้ด้วยนะคะ ต้านโรคเรื้อรังต่างๆ ของร่างกายของเรานะคะ 2. ช่วยบำรุงสายตา 3. ช่วยดูแลสุขภาพผมและผิวของเรานะคะ 4. นะคะ ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง 5 ช่วยสร้างภูมิต้านทานนะคะ ให้กับร่างกายของเราค่ะ 6. ช่วยบำรุงหัวใจนะคะ 7. ช่วยสร้างเสริมการทำงานระบบการย่อยอาหารในของเรานั่นเองนะคะ 8. ช่วยลดการอักเสบในลำไส้นะคะ 9. ช่วยส่งเสริมเรื่องความจำนะคะ มะม่วงสุกไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเลยนะคะ เนื่องจากในมะม่วงสุกมีความหวานของน้ำตาลนะคะ มากเลยนะคะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เพราะจะไปทำนะคะให้อาการเบาหวานกำเริบนั่นเอง เลี่ยงได้เลี่ยงเลยค่ะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะ